สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับออมแอมพาโซแซ่บแซ่บปากนะคะ ซีดไปด้วยกันนะจ๊ะวันนี้นะคะออมแอมก็จะมาอ่ะกินส้มตำให้ดูอ่าอันนี้เป็นฝีมือของเราเองเป็นฝีมือการส้มตำของเราเองเมื่อเช้า ลูกค้าส่งรูปส้มตำมาให้ส่งมายั่วยั่วจ้ะอันนี้ก็ยั่วยั่วกับโดนแม่ค้ายั่วยั่วกลับเนาะก็เลยมาตำส้มตำแล้วก็อ่ารีวิวให้ทุกคนดูกันเลย นี่นะจ๊ะแซ่บมากทุกคน
หน้าหนาวปีนี้
อืม
อยู่บ่ฮู้สิปลอดภัยอากาศ
นัวมาก
บ่ได้
ตำครั้งเดียวปรุงครั้งเดียว
แต่อาการใจ
อืม
น่าเป็นห่วง
แล้วก็ดิบกับขนมจีนด้วยนะอืมเข้ากันอร่อยมากทุกคนถ้าอยากเอาไปตำนะนี่น้ำปูปลาร้าโชติกานะจ๊ะบอกเลยว่าแซ่บนัวมากเนาะแล้วก็ใครที่ตำส้มตำไม่อร่อยไม่มั่นใจในรสชาตินี่เอาตัวนี้ไปลองเลยแล้วคุณจะอือหืออืมอืมอร่อยมากถ้าอยากแซ่บๆนัวๆนะจ๊ะนี่ค่ะน้ำปูปลาร้าโชติกาอร่อยแซ่บรับประกันความอร่อยนะจ๊ะอยากอยากกินนะสั่งเข้ามาเลยจ้า